ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์ และก็นำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ด้วยแผนภาพนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอในรูปแผนภาพแผนภูมิแท่งค่ะ ค่ะ แผนภูมิแท่งคืออะไร แผนภูมิแท่งนะคะ ก็คือแผนภูมิที่ประกอบด้วยแกนสองแกนค่ะ คือแกนนอนและก็แกนตั้งค่ะ และรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้างของแต่ละรูปเท่ากันนะคะส่วนความยาวนะคะก็จะแปรตามขนาดของข้อมูลนะคะ เรียกรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนี้ว่าเป็นแท่งค่ะ ในการนำเสนอข้อมูลนะคะ เราอาจจะจัดแต่ละแท่งค่ะให้อยู่ในแนวตั้งนะคะ หรือแนวนอนก็ได้ค่ะ โดยวางเรียงให้ชิดกันหรือห่างกันเล็กน้อยกันก็ได้นะคะ พร้อมทั้งเขียนรายละเอียดนะคะ ในแต่ละแท่งกำกับไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็อาจจะใช้ในการแรงเงาหรือระบายสีลงไปนะคะค่ะ ข้อมูลนะคะ หรือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิแท่งนะคะ เราก็มันจะเหมาะกับในลักษณะที่เอ่อเป็นข้อมูลที่ถูกจำแนกตามคุณภาพนะคะ ตามกาลเวลาแล้วก็ตามภูมิศาสตร์นะคะ ก็เหมือนดังรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ ว่าอันนี้คือการแสดงข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิแผนภูมิแท่งค่ะ ค่ะ ในการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ ก็คือเป็นการเขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แทนจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ ตามมาตราส่วนที่กำหนดให้นะคะ โดยขนาดของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทุกแห่งจะต้องเท่ากันด้วย แล้วก็ต้องมีจุดเริ่มต้นของทุกแท่งเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ซึ่งในการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง ชื่อแผนภูมิ สอง ตัวแผนภูมิค่ะ ชื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ส่วนตัวแผนภูมิเนี่ยก็จะรองลงมานะคะ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าแผนภูมิแท่งมันก็จะมีลักษณะที่เป็นแท่ง เอ่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันนะคะ ในการอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ ก็คือการสามารถที่จะอ่านจำนวนได้จากเส้นแสดงจำนวนเลยนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะ เราจำแนกได้หลายประเภทค่ะ จากที่นักเรียนไปเห็นในสถานที่ต่างๆที่เขามีการแสดงสถิตินะคะ เอ่อ เขาก็จะมีการนำเสนอหลายๆอย่าง ซึ่งในรูปแบบต่างๆมันก็จะมีชื่อเรียกของตามแผนภูมิ ซึ่งนักเรียนก็เคยทราบกันมาอยู่แล้วนะคะ บางครั้งสิ่งที่นักเรียนไปเห็นมาเนี่ย มันจะเป็นแผนภูมิแท่งหมดนะคะ แต่มันก็จะมีประเภทชื่อเรียกของมันในที่นี้นะคะ ก็จะมีหลายประเภทมาก คือแผนภูมิแท่งเชิงเดียว แผนภูมิแท่งเชิงซ้อน แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ แผนภูมิแท่งบวกลบ แผนภูมิแท่งซ้อนกัน และแผนภูมิพ พีระมิดนะคะ แผนภูมิแท่งพหุคูณนะคะ แต่ในบทนี้เราจะศึกษาเพียงแค่ สาม อย่างนะคะ คือแผนภูมิแท่งเชิงเชิงเดียว แผนภูมิแท่งพหุคูณ แล้วก็แผนภูมิแท่งส่วนประกอบค่ะ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยเราเคยเห็นลักษณะของแผนภูมิมาแล้วหลายอย่างมาก แต่เราไม่เคยรู้ว่าชนิดของมันเนี่ยมันคือเรียกอะไร นะคะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้แต่ละรูปกันได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแผนภูมิแท่งเชิงเดียวค่ะทีนี้แผนภูมิแท่งเชิงเดียวมันหมายถึงอะไร หมายถึงแผนภูมิที่ใช้สำหรับข้อมูลเพียงแค่ชุดเดียว และแสดงลักษณะของข้อมูลที่สนใจนะคะ เพียงลักษณะเดียวเท่านั้น เช่น ความถี่จำนวนเงินจำนวนภาษี แล้วก็มูลค่าการส่งออก นะคะ หมายความว่าข้อมูลแท่งเชิงเดียวเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็เขาก็แสดงในเรื่องของความถี่ในเรื่องของจำนวนภาษีนะคะ อย่างกราฟที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเขาก็จะเป็นการแสดงจำนวนผู้ใช้สื่อ สื่อออนไลน์นะคะ ซึ่งสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะมีอยู่มี Facebook มี Instagram มี Twitter และมีอื่นๆนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่ามีหัวข้อนะคะ มีชื่อใต้ภาพต่างๆที่พูดถึงนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนคนใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นจำนวนคน ซึ่งจำนวนคนเนี่ยเขาก็จะแบ่งระยะที่ทำไมกันคะ มีความห่างเนี่ยเท่ากันนะคะ จากศูนย์ไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไปสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และห้าร้อยนะคะ แล้วจะมี สีนะคะ สีจำกัดไว้ด้วยว่ามันคืออะไรตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แผนภูมิแบบแท่งเชิงเดียวก็คือแสดงรายได้นะคะ ก็จะเป็นรายได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า และ ห้าสิบสี่ นะคะ ตรงนี้เอ่อปีพศเนี่ยเราสามารถที่จะเรียงจากน้อยไปหามากก็ได้หรือมากไปหาน้อยก็ได้ ขึ้นอยู่ความต้องการของเราขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราได้มานะคะ เพียงแต่เรานำเสนอให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเป็นแผนภูมิพหุคูณค่ะ แผนภูมิแท่งพหุคูณนะคะพหุแปลว่ามากใช่ไหมคะ มากกว่าสองใช่ไหมคะ มันก็คือแผนภูมิแท่งนะคะ ซึ่ง มีตัวแปรที่สนใจศึกษานะคะสองตัวแปรขึ้นไปค่ะ แต่ในที่นี้เราจะศึกษาเพียงแค่สองตัวแปรเท่านั้น เพราะว่าถ้าตัวแปรยิ่งมากเท่าไหร่การการวิเคราะห์หรือการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นแล้วก็มีความคลาดเคลื่อนมากที่สุดนะคะ โดยแสดงข้อมูลแต่ละตัวแปรค่ะที่สนใจเนี่ยบนแกนเดียวกันนะคะ แล้วก็แสดงความถี่ร่วมของข้อมูลที่ตัวแปรที่สนใจด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ค่ะ จากตัวอย่างนะคะก็จะเรียกว่าแผนภูมิแบบพหุคูณค่ะ ซึ่งเราจะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบมากกว่านะคะ นักเรียนก็ สามารถที่จะแสดงได้เลยนะคะ ในนี้ก็แสดงเป็นในเรื่องของเพศค่ะ มีเพศชายเพศหญิงนะคะที่เอ่อ เข้าเลือกชุมนุมนะคะ ก็จะมีวิทยาการ มีดนตรี มีกีฬา แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน สีน้ำเงินก็จะเป็นเพศชาย สีชมพูก็เป็นเพศหญิงนะคะ ลักษณะของแผนภูมิแท่งในการแบบพหุคูณเนี่ย เขาก็จะมีตรงนี้ค่ะ เอ่อ อาจจะกำกับไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้า นักเรียนมีการแบ่งช่วงแบ่งที่ชัดเจนเนี่ย นักเรียนก็ไม่ต้องก็ได้ในตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สี่ สี่ สี่อย่างเลยใน ใน ในรูปเดียวกัน ถ้าสี่อย่างเนี่ยมันก็จะแบบการวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะเอ่อเยอะไปด้วยนะคะ ตรงนี้แต่ก็นำเสนอได้เหมือนกัน แต่ความตามหลักความเป็นจริงแล้ว ตัวแปรเนี่ยเราก็จะอยู่แค่สองตัวแปรเท่านั้นนะคะ แต่ถามว่าเสนอได้ไหมเสนอได้ค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายก็คือแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ แผนภูมินี้ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ มันก็คือแผนภูมิแท่งนะคะ ที่แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้นนะคะ โดยการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆค่ะ ซึ่งในลักษณะนี้ มันจะอยู่การวิเคราะห์ในค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่า ได้ทำการจำแนกแบบว่าเอ่อเป็นสัดเป็นส่วนออกมา แต่ก็จะดูในเรื่องของสีเป็นหลักนะคะ ในการวิเคราะห์ตรงนี้นะคะ แผนภูมิที่นำมาให้เป็นตัวอย่างคือจะเป็นในเรื่องของร้อยละของประชากรอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะ โดยจำแนกความคิดเห็น นะคะ ต่อพฤติกรรม การมีเพศสัมพันธ์นะคะ ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ก็จะมี สีที่แตกต่างกันนะคะ มีชมพู มี มีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีครีมออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิในเรื่องของส่วนประกอบนะคะ จากแผนภูมิทั้งสามอย่างที่เรียนรู้เนี่ย ส่วนมากแล้วจะอยู่ สองแผนภูมินะคะ ที่เขาจะใช้ในการนำเสนอคือแผนภูมิแท่งเชิงเดียวกับแผนภูมิแท่งแบบพหุ พหุคูณนะคะ จะเห็นได้ได้มากที่สุด ได้เยอะที่สุดนะคะ แผนภูมินี้เวลาเขามาทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับ การวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอข้อมูลใน รูปแบบข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพนะคะ ซึ่งเป็นแผนภูมิแท่งค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายในการนำเสนอนะคะ ถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็สามารถ สืบค้นหาในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เล่มสอง ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ